ม่วง
จ้า
ต้นมะม่วง
อันนี้คือต้นมะม่วงใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันก็เลยมาเป็นตำบลสวายอะไรอย่างนี้บอกตำบลมะม่วงบอก
ต้น
กลายมาว่าเป็นตำบลเขา
ชื่อบ้านมันเป็นชื่อตำบล
สมัยก่อนน่าจะเป็น
นะส่วนมากเขาจะเป็น
ก็เหมือนกับแถวบ้านผมสะเดากับสนเนี่ย
เออเขาจะต้นสะเดาเป็นสัญลักษณ์
ต้นต้นสะเดาเยอะก็บ้านสะเดาต้นสนเยอะก็บ้านสนนะบ้านผมเลย
อันนี้อันนี้คือต้นสวายเหมือนกันนะต้นมะม่วงเหมือนกันนะคะ หรือไง
นั่นแหละ
ใช่ใช่มะม่วงนะเพราะว่าดูดูไม้แล้ว
อีกไม่บอก
มันต้องแตกข้างแตกข้าง
เพราะว่ามันแตกแตกนี่ลักษณะการแตกนี่มะม่วง
อื
มะม่วงชอบแตกข้าง
คุณยายแล้วคุณยายรู้จักท่านที่อยู่ข้างนอกไหมที่มี
ท่านท่านที่
รูปปั้นนะที่ตะ
ท่าน
ปั้นเอาไว้คืออะไร
และประจำหมู่บ้านมีตะโรกตะรี
ท่านจดจำนวนจำนวนเสาไว้ด้วยว่า มีทั้งหมดกี่เสา
เกิดตะลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตาม
สิบต้น
อันนี้สองสองเป็น
ตะเตี้ยว
แปดสิบเอ็ด
มีมีมีชื่อตาต้อมตาต้อมก็มาจากต้นตาต้อมนั่นเลย
หลวงตาคุณแก่
ตา
ยายยาย
ตาโซ่
ยาย
คนที่ตามบอกจานฉันคนบอกตาคุณตาคุณก็ให้เงินมา
อ่าหันหน่อยหน่อย
หนึ่งสองสาม
ยายมีเขามีการมาขอหวยด้วยไหมที่นี่
มีความเชื่อว่ามา
กี่กี่ซอมเบอร์
โชคชัยได้ไหม
เพราะว่ามีมีแป้งมาทาอยู่นี่ตรงนี้
มีกี่ซอมเบอร์กี่ซอมเบอร์
มีแป้งมีแป้ง
แน่แน่ก่อนลงไปไหนดินนาที่ส่งมือก็เด็ก
มีแป้ง
บาทเบิ่มเราไปไว้ไว้สนิท
มีน่าจะมาขอหวยหรือเปล่าความเชื่อ
แต่เรามีเวียดนามส่งมือ
มีรอยไม้รอยมือด้วยรอยมือ
เกินไป
อาจจะ
เขาเขาเคยมาขอครั้งหนึ่ง แล้วเขาไม่ถูกคนตีตีโตท่าน
รอย รอยจุดอะไร
กับพ่อยาวที่สุนทร
รอ
เนี่ยรูปนี้เธอกรอย
ไม่สงสัยดับนี่ไม่มี
รูปรูปรูปนี้
ไม่ใช่คนดับ
นี่